อ่ะมาดูพื้นฐานหน่อยนะครับ ทุกคนดูนะครับโครงสร้างนะครับบ้านเรา อันแรกเลยครับเรียกว่า cantilever construction ประเภทที่โครงสร้างยื่นไปในอากาศ โครงสร้างที่ยื่นไปในอากาศเช่นตึกสูงสูงโคนที่มันติดกับพื้นดินนะครับเราเรียกว่าเป็น fix เพราะฉะนั้นส่วนยื่นในในอากาศนี่เรียกว่าคือ cantilever เพราะฉะนั้นโครงสร้างเหล่านี้โครงสร้างสูง นอกจากรับแรงแนวดิ่งแล้วก็จะรับแรงด้านข้าง เราจึงสมมติฐานว่าเป็น cantilever construction โครงสร้างต่อมาครับเป็น simply supported beam ก็คือเป็นโครงสร้างที่มีจุดรองรับสองข้างที่เราเรียนโครงสร้างนะครับ สมมติฐานว่าด้านซ้ายเป็น roller ด้านขวาก็จะเป็น pin beam นะครับ ถ้าถ้ามีเสาตอม่อและมีด้านซ้าย ไปด้านขวาด้วยเรียกว่า cantilever ต่อไปครับ continuous span girder อันนี้ก็เป็น girder ทุกคนเคยได้เคยได้ยิน girder ไหมครับจำนะครับศัพท์ตัวนี้ girder girder แปลว่า beam beam รู้จักไหมครับ beam beam คือคานตัวเล็กๆ girder คือคานตัวใหญ่ๆ พูดภาษาบ้านเราคือแม่ beam แม่คาน พ่อคาน หรือ big big beam เรียกว่า girder อันนี้โน้ตไว้นะครับ girder คือคานตัวใหญ่ๆ ช่วงยาวๆ พวกสะพานทั้งหลายแหล่เรียกว่า girder หมดเลยครับ เราไม่เรียกว่า beam เพราะมันเป็นมหา beam หรือ big beam เราเรียกว่า girder cantilever beam system ระบบระบบคานที่เป็นระบบ cantilever ก็คือยื่น นะครับดูนะครับมันยื่นยื่นไปด้านซ้ายด้านขวา simple beam simple beam ก็คือคานที่มีจุดรองรับสองข้าง คานต่อเนื่องก็คือ continuous beam ก็คือคานที่มี นะครับความต่อเนื่องของมันนะครับ นะครับดูตัวล่าง box girder หน้าตัดนะครับจะมีความกลวง เพื่อลดน้ำหนัก Precast T double T and I beams อันนี้ precast แปลว่าหล่อสำเร็จ ซึ่งมีรูปตัว T double T หรือคานรูปตัว I ซึ่งมีวางอยู่ในโรงงานหรือข้างถนนที่เราเคยขับรถผ่านนะครับนั่งรถผ่านก็จะดูคานหล่อสำเร็จรูปข้อดีก็คือรวดเร็วนะครับไม่ต้องตั้งไม้แบบยกมาถึงวางวางวางนะครับแล้วก็เทคอนกรีต topping box girder bridge เคยเห็นการก่อสร้างนะครับ box girder box ก็คือกล่อง bridge ก็คือสะพาน girder ก็คือ beam ตัวใหญ่ๆ ยกมาวางนะครับหล่อสำเร็จนะครับเป็นบล็อกเป็นกล่องนะครับทุกคนเคยเคยเห็นรูปหน้าตัดแบบนี้นะครับ Three hinged arch อันนี้ก็เป็นพวกคานนะครับ โค้งซึ่งที่เราเรียนวิชาวิเคราะห์โครงสร้างนะครับดูนะครับเวลาเขาสร้างในต่างประเทศนี่ก็เอาวิชาโครงสร้างมาใช้หมดเลย สร้างสะพานข้ามถนน สร้างสะพานข้ามแม่น้ำก็จำลองจากโครงสร้างจริงหมดเลย แล้วเราก็ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับสวยงามมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยกนะครับยกความดีให้กับ engineer ถ้าไม่มี engineer ก็ไม่มีโครงสร้างเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะเราเรียนวิศวกรโยธานะครับ จงภูมิใจนะครับ จบไปออกแบบโครงสร้างเป็นนะครับ เรียนโครงสร้างคำนวณแม่นยำออกแบบก็ได้อย่างดีเลยนะครับ Continuous Arch อันนี้ก็เป็น แบบแบบรูปตัวโค้งที่มีความต่อเนื่อง บ้านเราไม่ค่อยมีนะครับ แต่ต่างประเทศนั้นถ้าใครได้ไปยุโรปไปเมืองจีนนะครับหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาจะเล่นแบบวิชาโครงสร้างสถาปัตย์นี่มากหน่อย แต่บ้านเรานี่ไม่กล้าลงทุนครับ เพราะมันแพงทำได้ครับ แต่ว่าแม่น้ำสวยๆไม่ค่อยมี แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างแล้วมันแพงเราไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่นะครับ สร้างธรรมดาธรรมดา cable stay girder bridge cable ก็เป็นสะพานขึงนะครับเคเบิลนะครับไปเจอนะครับ shell เป็นรูปเปลือกหอยนะครับ บ้านเราก็ที่ไหนครับเนี่ยครับดู free from shell ที่มอนะครับคณะคณะวิทย์ตึกฟักทองนะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับสำหรับเรานะครับมักจะเจอแบบ modern high rise building building ก็คือ modern สมัยใหม่ก็คืออาคารสูงแบบ modern แบบรูปทันสมัยขึ้นนะครับนี่ high rise building คืออาคารสูงนะครับ